มาแล้ว มาแล้ว สวัสดีครับ โอ้โห โอ้โห โอ้
ร้ายแรงอยู่บ่พี่
โอ้ ครับ
บ่เป็นได้ฮะ เรื่องไฟนี่บ่ธรรมดา
พากันมาซอยดับไฟนะครับนะ
ฝีมือไผนี่
เราก็ต้องมาเบิ่งนะครับว่าเป็นอะไร
อ๋อ มันวิ่งเข้าไปนี่ มันจาดขึ้นไปเดิน พวกยางน้อยนะ ปลาบักห่าทิ่มอาหาร
ตอนนี้เราจะไปเบิ่งเนาะ ไป พาผมไปเบิ่งเนี่ย
มันบุกมาแล้ว พวกนี้มันเมื่อ ป่วย ป่วยเมื่อนี่
ตอนนี้ก็เกิดการไฟไหม้นะครับนะ เราก็ยังบ่ฮู้จักสาเหตุว่ามันมาจากไส น่าจะมาทางฝั่งนี้นะครับ แล้วก็มาฝั่งนี้ เดี๋ยวจะนำไปเบิ่งนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านช่างเดี่ยวนะครับ อยู่ใกล้บ้านช่างเดี่ยวนะครับ โน่น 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 ฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านช่างเดี่ยวนะครับ น่าจะเป็นด้านหลัง ข้างหลังนี้ก็เป็นป๋าสาธารณะ อู้ เร็วมาก น่ากลัวนะครับนะ ไหม้จนหมดเลยนะครับ โอ้ นี่ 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 โอ้ หดน้ำนี่แม่ฮะ โดม โดม ตักน้ำมาหดแม่ หดละต้นนี้นี่ ฮะ นี่ครับ ชาวบ้านก็ต่างมาซอยกันนะครับนะ โอ้ ผมอุตส่าห์เอาคุน้ำมา แต่ฝั่งพุ้นมันมีอันนั้นหรอบ่ มีรถหรอบ่
กำลังมา
รถดับเพลิงกำลังมา ว้า ผู้ชาวบ้านก็เตรียมตัวสิซอยกันนะฮะเนาะ เตรียมตัวมาซอยนะฮะเนาะ
ไทยมุง ไทยมุง
ฮะ ผู้ไทยมุงเนาะ เอาไว้ในรถนะ ก็น่าจะสุดแล้วเนาะ น่าจะสิ้นสุดตรงนี้นะครับนะ เพราะว่าลุงเราก็ต้องมารักษานะครับ นาข้าวก็มีนะครับ ตรงนั้นนะ ป่าแสดงว่ามันข้ามมาครับ
มันเริ่มไหม้ตั้งแต่เมื่อคืน
ฮะ
มันเริ่มไหม้ตั้งฝั่งพุ้น ลามอ้อมมา ลามอ้อมมาแล้วมันก็ห้ามทางอยู่พุ้น
คนเพิ่นบ่ฮู้เมือบ่
คนบ่ฮู้เมือตั้งแต่เมื่อคืนนี่ มันลามเฮาจะฮอดกลางแล้วเมื่อคืนนี่ ผม
โอ้ แสดงว่าอันตรายขนาดนี้เนาะ
มันนั่นน่ะลาม มันนั่นน่ะโดดข้ามหัวรถมันอยู่บ้านผม
ครับ โอ้ย หมดแล้วล่ะ สุดแล้วเนาะ มานี่
หมดแล้ว มันแค่นี้มันก็หมดแล้ว มันสิมีหยัง
มันหญ้ามันเขียวเนาะ ของลุงอยู่ไส เครื่องสูบน้ำอยู่ไส อันนี้ก็แม่นเครื่องนึงแม่นบ่ ของลุงบ่ตัวนี้
แม่น
อ๋อ มันบ่นั่นดอก
หมดแล้วล่ะ ปล่อยนั่นน่ะ ปล่อยมันไหม้โลด ตอนนี้หามันมีอยู่ดอก
มันหญ้ามันเขียวแล้วเนาะ
ผมก็ลัดมาแค่ฝั่งนี้เลย
แม่นครับ เอาเบิ่งจักหน่อยก่อน
ย้านแต่พุ้นแล้ว ถ้ามันเข้ากอเตยเข้าพุ้นลามเข้าบ้านเลยนะ ตัวนั้น ต้องเอาแต่พุ้นแล้วมันอยู่ในนี้ มันมีปัญหาดอก
ตัวพุ้นเขาหดอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เขากำลังเข้าไปอยู่
บ่
ตัวนั้นต้องเอาเขาอยู่นะ ถ้าเอาอยู่เข้าบ้านเลยตัวนั้นน่ะ มันจะเข้าป่าเตยตามห้วยเลย เข้ากอไผ่เลย
เข้าไปเฮือนผมหมดแล้วซะ
พุ้นแล้ว
ป่ามันยังเป็นป่าหญ้า มันยังเป็นกอไผ่
แม่น
โอ้ ไปเบิ่งก่อน
ต้องเอาให้มันอยู่ ถ้าเพิ่นเข้าไปอะ น้ำเขาจะเป็นเอาเลยนะ
ตรงนี้คือสถานการณ์คือสิปกติแล้วเนาะครับเนาะ โอ้ ต้องเข้าไปเบิ่งในพุ้นครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในครับ โอ้ ท่านผู้ใหญ่บ้านก็มาเนาะ ผู้ใหญ่บ้าน มาท่าเยี่ยมก็มาซอยนี่เนาะ มา
คือว่ารอบนึงผมว่าเซาแล้วตัวน่ะ ว่าที่นี่ผมว่า
มันต้องตามไปเบิ่งอยู่เนาะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเบิ่งข้างในครับ อย่ามันลอยเข้าเฮือนผมนะ นี่นะครับ เป็นวงกว้างเลยนะครับ ป่าส่วนนี้ครับ นี่เป็นป่าริมๆ ซึ่งเป็นพื้นที่ป๋าสาธารณะนะครับ น่าจะเกิดจากสาเหตุใดเฮาก็บ่ฮู้ เพราะว่ามันหน้ามันแล้ง ร้อนนะครับ อากาศร้อน ซึ่งก็ต้องซ่อยกันดูแลนะครับ เนี่ย โอ้โห ความเสียหายนะครับ เนี่ยต้นไม้ ต้นใหญ่ เนี่ยครับ โอ้ ป่า เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นเนี่ย ข้ามตรงนี้ไปก็จะเป็น บ้านช่างเดี่ยวเลยนะครับนะ ซึ่งก็ยังดีนะครับนะที่ ไฟมันบ่ลามมาเพราะว่ามันมีคูน้ำนี่ มีหนองน้ำมีห้วยนะครับ เป็นบ่อน้ำนะครับ เราก็จะตามไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า มันไฟต้องเบิ่งไฟมันสุดตรงไหนนะครับโอ้ถ้าพวกก็มีครับ ควันอ๋อตรงนี้มามันก็มาสะดุดตรงนี้ ตรงบ่อ ตรงน้ำตรงนี้ โอ้แสดงว่าดอนผีเมืองนี่ คือไหม้กันหมดเลยนะครับ พื้นนะครับ โอ้ ครับ ดีนะครับที่มันยังหู้ทันนะครับ อันนี้ก็คือร่องรอยของรถ ดับเพลิงครับ นี่ครับ โอ้ ไม่ ครับ โอ้ นี่ครับเพิ่นก็ ชาวนาฝั่งตรงกันข้ามมันก็ต้องมารักษานะครับเพราะว่า เพิ่นยังมี เถียงนานะครับโอ้โห
ไปลงไป
ในพื้นที่จำนวนนี้นะครับ มันก็หลายไร่ อ๋อเพิ่นมาหดน้ำรถดับเพลิงก็ มาหดน้ำไว้ หดน้ำลัดไว้ นี่ เป็นพื้นที่ โอ้ถ้ามาบ่ทันนี่น่าจะข้ามมานี่ โอ้ เขามาบ่ทันข้ามอีหลีเนาะ
มันห้ามได้ป่านะ
แม่นบ่ โอ้ ครับ ชาวบ้านออกมาซอยกันนะครับ คนละไม้คนละมือ ซึ่งแถวนี้น่าจะเป็นรถดับเพลิงนะของ อบต. นะครับ ต้นไม้นะครับ ที่มันเป็น ที่นี่ ที่ล้มแล้วนะครับ เตรียมไปทำประโยชน์อย่างอื่นนะครับ คงใช้บ่ได้แล้ว เพราะมันเป็นไม้ยาง มีเชื้อเพลิง ปกติก็มีคนเข้ามาหาอยู่หากินนะครับนะ เพราะว่าป่านี่ส่วนมากมันจะ โอ้ หลายไร่ หลายไร่นะครับ เป็นพื้นที่เนื้อที่ครับ ที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงประจำตำบลนะครับนะ มาสกัดไว้ทัน แต่บ่ฮู้ว่ามันสิมาจากไสนะ ฮะ
ถ่ายเลย กำลังมา กำลังเต็มเขากวาดเลย เดียว
เข้าแล้วแล้ว เข้าแล้วแหละ
เออ ก็ถ่ายแล้ว มันก็บ่ได้ออกฟิวแล้วเนาะ
ไป
มาถ่ายออกกล้องนำจะหน่อย น้ำก่อนเลย
เอาไปข้างในเลย
โอ้ย
ว่าเพิ่นมาซอย โอ้โห มันกี่ไร่ครับ กี่ไร่
เดียวไลฟ์สด เดียวไลฟ์สด
เป็นไลฟ์สดทำคลิป นี่ครับนี่ พื้นที่มันนะครับ นี่ครับ ส่วนมากก็เป็นพื้นที่ป๋าสาธารณะนะ เกิดจากกัน
เริ่มดับแล้ว โอ้ มันไหม้
นี่ครับ
ข้างในไหม้หมดแล้ว
เป็นสถานที่ที่เฮ็ดเนี่ย
หมดเลย เราจะได้ทำ
นี่ครับ นี่ เป็นประปาของหมู่บ้านนะครับ
ไม่ใส่น้ำ
น่าจะไหม้ในนี้แหละเนาะ บ่ได้มาจากบ่อนอื่นหรอกเนาะ เอ้ย ก็บ่ฮู้จักต้นตอและต้นสายปลายเหตุนะครับ ว่าแม่นไผเป็นผู้ที่ มันเกิดจากสาเหตุใดนะครับ
ธรรมดา ไฟป่ามันต้องรู้
ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ใหญ่
ครับผม
โอ้มีแต่ผู้ใหญ่นะครับมา วันนี้มีผู้น้อยยังไม่มีแต่ผู้ใหญ่สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้รถดับเพลิงของเราก็หลังจากไฟดับแล้วก็ ทำการกลับไปอย่างเรียบร้อย
โอ้ยอย่างนี้อายเขา
โอ้ตำบลโนนหอม ก็นี่นะครับก็มาซอยกันคนยังอยู่นะครับ ก็ยังเบิ่งเหตุการณ์อยู่มันยังบ่ดับขักเนาะ จักไล่คือครับนี่ เนาะมันนั่นเนาะ แม่น ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ สวัสดีครับ
น้ำมัดแล้วนะ น้ำมัดแล้วนะ เนียนบ่จ้ะ เขาโทรมาบ่ว่าไปเติมน้ำ
หมดเวลาเขาเนี่ยเขาเอ็ดมาเอ็ดซื่อ
มาลาน้ำเลยน้อยเดียวฉีดทั้งหมดละมือ
ฮะ มือแรกเนี่ยยังเอาลงบ่ ติดตาลาติดตีนช้างนั่นแหละ
เขาไม่ทันได้เมื่อบ่จ๊ะ
ได้ไม่ได้เฮ้ยมันมือเพื่อตัด
ตอนแรกเขาก็มาเผาไฟแล้วเขาก็ได้
สร้างกันมากเนาะ สร้างกันมาก สร้างน้อยน่ะความได้เงินได้น้อยไปตัว มันไหนจะ